หิวไหมให้ทาย หิวกันไหมให้ทาย
นี่น้องพิมพ์พลอยนี่ นี่เกินต้านนี่ นี่
นำหน้าเราไปแล้ว โอ้ จอจอจอยจอ
ชนตูนเลยไหม ชนตูนมันเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อะไรคะ
เติมน้ำ
โอ้ ขับกันน้ำหมด
ไม่ใช่ขับน้ำหมดน้ำหมดตั้งแต่อยู่ ที่บ้าน
อ๋อ
ไปเช็คศูนย์แล้วมันไม่นี่ให้ ไม่เอา
เก่งทุกเรื่องนะเราเนี่ยนะ น้ำมาหมดมาจากที่อื่นแต่น้ำมันน่ะเกือบหมดที่นี่แหละ เกือบได้เข็นด้วย
รถ รถน้ำมันทูบใช่ไหม
ไปประเด็นครับ
ก็มันขับไม่ได้
ไปประเด็น
มันเลเม่นเลทางเม็ดเลย
อยู่ยังไงเนี่ยให้หนูกัดสายในกำนันเนี่ย
นะ
ไม่
หนูบ้า
ไม่ ไม่จอดในบ้านนะจอดจอดกลางสวนนะ
สายน้ำขาดไปแล้วนะครับ
แต่น้ำมันก็ไม่หรอก
ไปไปก่อนได้ไหม เอาไปก่อนเลย
เก่งนะเนี่ย
เอ้ยได้แล้ว พอแล้วพอแล้วจิตมันจิตผม
แกล้งน้อง
โค้งทั้งเพ บอกแล้วโค้งมันเยอะเส้นเนี้ย ดูมีแต่ป้ายโค้ง ก็ดูดิมีแต่โค้ง เออดีนะไม่มีรถ
โอ้ยตกอะไรขนาดนี้ครับ มองไม่เห็นทางเลย นี่คนขับเรา มองไม่เห็นคนขับด้วย ถึงบ้านแล้วครับ
โทรตามคุณพ่อ
ถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้วครับ ปลอดภัยมาก ปลอดภัยมากๆเลย ดีใจจัง ถึงแล้ว โอ้โห เปิดห้องเข้ามาในห้องหอมมาก ดูแม่กำนันเตรียมห้องไว้ให้ลูกสาวนะคะ โอ้ย น่ารักจริงๆเลย ห้องอย่างหอมมาก
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ ถึงบ้านแล้วครับ เย้พักผ่อนครับผมเหนื่อยมากเลยวันนี้